This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีนะครับนะ ของฟรีชิ้นนี้เลยนะครับนะจะเป็นเสื้อสีแดงเนาะชื่อว่าCanada Day Zippered Jacket มั้ง ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับนะเอาเป็นประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิด 3D ดู เอ้ยกดผิดขอโทษทีครับ นี่ครับ 3D เนาะนี่ถ้า 3D ก็เป็นประมาณนี้นะครับนะ นี่นี่ประมาณนี้เนาะโอเคเนาะนี่นะครับ นี่เป็นไงแคนาดา แคนาดา น่าใช่แบบนี้นะคานาดามั้งโอเค แล้วทุกคนก็กด get ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เสื้อตัวนี้ไว้ให้นะครับนะ right แล้วก็ได้ item ชิ้นนี้นะครับนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากติดตามไลค์และใครแชร์ผมเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.